ถ้าอยากกล้ามโตเร็ว เนื้อแดงช่วยคุณได้มากๆครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูนั่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของการทานเนื้อแดงครับที่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์เรานะครับผม ในโลกของคนเพาะกายครับจะมีการทานเนื้ออยู่สองชนิดด้วยกันครับหนึ่งคือเนื้อสีขาวครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่พวกนี้นะครับถือว่าเป็นเนื้อสีขาวนะครับเนื้อสัตว์สีขาวเนาะแต่เนื้อสัตว์สีแดงครับผมหรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่าเนื้อแดงนะครับจะมีดังต่อไปนี้คือเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแพะ เนื้อแกะพวกนี้ครับผมจะเป็นเนื้อสัตว์สีแดงครับมีการถกเถียงกันมานานแล้วว่าเนื้อสีขาวกับเนื้อสีแดงอันไหนสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่ากันนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่านะครับทั้งสองอย่างมี benefit หรือมีคุณประโยชน์ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยดีได้เทียบเท่ากันอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตัวของเนื้อแดงจะมีคุณประโยชน์ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่มากกว่าการทานเนื้อสัตว์สีขาวอยู่นะผมประมาณหนึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับผมถ้าวันนี้คุณสนใจที่เลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Homefittools มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตัวนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูนะครับส่งไปหาทาง Homefittools คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Homefittools ครับผมสำหรับผมนะครับ Homefittools ถือว่าเป็นตัวเลือกด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายอันดับหนึ่งที่โค้ชปูแน่นไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์จากทาง Homefittools ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับอ่ะทีนี้เรากลับมาเรื่องของเนื้อแดงเนื้อขาวของเรากันต่อนะครับผมเนื้อสัตว์สีแดงครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าเนื้อแพะเนื้อแกะพวกนี้นะครับ มีผลดีในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยกันทั้งสิ้นนะครับผมสาเหตุหลักๆครับผมเนื่องมาจากว่าตัวของเนื้อสัตว์สีแดงครับจะมีสารอาหารที่มีความแตกต่างจากตัวของเนื้อสัตว์สีขาวอยู่ประมาณหนึ่งครับผมครับสารอาหารอย่างแรกครับที่มีความแตกต่างจากตัวของเนื้อสัตว์สีขาวนะครับก็คือปริมาณของซิงค์นะครับที่ตัวของเนื้อสีแดงนะครับผมมีสูงกว่าเนื้อสัตว์สีขาวครับผมในตัวของเนื้อแดงครับจะมีซิงค์นะครับอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับผมซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าซิงค์เนี่ยครับผมช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้กับร่างกายและลดระดับของเอสโตรเจนในร่างกายของเราลงครับผมนะครับเป็นผลทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้นจากการที่ร่างกายมันสังเคราะห์โปรตีนได้ดีขึ้นแต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นครับผมคือมันมีสารอีกชนิดนึงครับผมชื่อว่า arachidonic acid นะครับผมหรือว่ากรดอะราคิโดนิกนะครับ ไอตัวนี้ครับผมสารอะราคิโดนิกครับ จะช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในร่างกายของเราได้ครับผมเช่นเดียวกับตัวของ zinc ครับผมเมื่อ zinc กับ arachidonic acid นะครับผมมาเจอกันครับผมนะครับปรากฏการณ์การเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับผมหรือฮอร์โมนเพศชายก็จะเพิ่มสูงขึ้นระดับของการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับผมจากการที่เราทานเนื้อสีแดงนั่นเองครับ อย่างที่สองครับผมครับก็คือมันจะมีธาตุเหล็กอยู่ครับในปริมาณที่สูงเลยครับผมนะครับเมื่อเราได้รับธาตุเหล็กในปริมาณที่เพียงพอครับจะช่วยทำให้ร่างกายมีการส่งต่อออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมนะครับยิ่งเรามีระดับของการส่งต่อออกซิเจนนะครับผมเข้าสู่เซลล์ได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่แปลว่าเราสามารถที่จะส่งสารอาหารนะครับผมส่ง nutrient นะครับไปที่ตัวของเซลล์ได้มากขึ้นเท่านั้นเพราะว่าออกซิเจนมันไม่ได้เป็นอากาศเดินทางเข้าไปในกล้ามเนื้อนะเว้ยไม่ใช่แต่มันเดินทางไปกับเลือดของเราครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเลือดก็จะพาเอาสารอาหารเข้าไปที่เซลล์ของกล้ามเนื้อของเราจะทำให้ร่างกายของเรามีการฟื้นตัวและมีการสร้างกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นได้จากการที่เราทานเนื้อสัตว์สีแดงนั่นเองครับผม ต่อมาครับผมในตัวของเนื้อแดงครับจะมีสารที่ชื่อว่าซีลีเนียมอยู่ครับผมซีลีเนียมจะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราครับโดยปกติแล้วครับผมเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆจัดๆครับผมครับร่างกายเราจะมีภาวะที่มีภูมิคุ้มกัน drop ลงนะครับในระดับหนึ่งนะครับผมสั้นๆนะครับแต่ตัวของซีลีเนียมครับผมจะช่วยยับยั้งไม่ให้ร่างกายมีการลดลงของภูมิคุ้มกันลงนะครับผมที่สำคัญมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามันเพิ่มสูงขึ้นครับทำให้เราไม่มีอาการป่วยหรือมีอาการอ่อนล้าหลังจากที่เราฝึก weight training นั่นเองครับผมทำให้เราลดความเสี่ยงที่จะมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ครับผมหลังจากที่เราฝึก weight training อย่างหนักเสร็จนั่นเองครับตัวซีลีเนียมช่วยเราได้มากนะครับผมทำให้เราไม่เป็นไข้หรือว่าไม่สบายหลังจากที่เราฝึกหนักนั่นเองเนาะนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆครับผมนั่นก็คือในตัวของเนื้อแดงครับผมจะมีปริมาณของครีเอทีนซุกซ่อนอยู่ครับทุกๆ สองถึงสาม ปอนด์นะครับของการทานเนื้อสัตว์สีแดงครับผมจะมีครีเอทีน ซุกซ่อนอยู่นั้นประมาณ ห้า กรัมด้วยกันครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะกินเนื้อสัตว์เนี่ย สองถึงสาม ปอนด์นะครับผมตกประมาณหนึ่งกิโลเนาะนะครับมันก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมนะครับมันจะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมเพราะงั้นคือการทานเนื้อสัตว์สีแดงครับผมจะช่วยทำให้เรามีระดับของตัวของครีเอทีนเนี่ยอยู่ในร่างกายระดับหนึ่งและถ้าเกิดคุณเสริมด้วยการกินครีเอทีนจากภายนอกครับผมจะทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นจากการที่คุณทานเนื้อแดงควบคู่กับการกินครีเอทีนหลังจากนั้นไปอีกนะครับและสุดท้ายเลยครับก็คือมีอีกตัวนึงที่เจ๋งมากๆนั่นคือตัวของวิตามิน บี สิบสอง ครับผมนะครับในตัวของวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยนะครับจะช่วยลดระดับของการที่ร่างกายมีความอ่อนล้าลงครับผมลดระดับของ fatigue ในร่างกายของเราลงครับบางทีเราเล่น weight training เสร็จนะครับผมแล้วก็ กินเนื้อสัตว์สีขาวใช่ไหมกินเนื้อปลาเนื้อไก่นะครับผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ฟื้นตัวดีแต่การทานเนื้อสัตว์สีแดงครับผมทำให้ร่างกายมีการฟื้นตัวได้ดีกว่านะครับและที่สำคัญคือในตัวของเนื้อสัตว์สีแดงครับผมนะมีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงกว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเออมันก็น่ากลัวไงการมีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่เราทานคอเลสเตอรอลจากตัวของเนื้อสัตว์สีแดงครับผมนะครับจะช่วย support การเพิ่มขึ้นของ Human Growth Hormone และ Testosterone เพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับและที่สำคัญคือตัวของคอเลสเตอรอลครับผมช่วย support การสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราอันนี้ตามงานวิจัยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมคือในตัวของเนื้อสัตว์สีแดงครับจะมีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงกว่าตัวของเนื้อสัตว์สีขาวถ้าวันนี้ คุณทานเนื้อสัตว์สีแดงเป็นประจำทุกวันต่อเนื่องยาวนานนับเดือนนับปีครับผมนะครับอาจจะทำให้คุณเจอความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจได้ครับผมครับผมมีตัวของงานวิจัยมายืนยันครับผมเป็นงานวิจัยของ JAMA International Medicine ครับซึ่งเขาได้ทำการค้นพบว่าการที่เราทานเนื้อสัตว์สีแดงครับผมเป็นระยะเวลาเนิ่นนานครับหลายปีครับทำให้เรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจมีภาวะหัวใจวายหัวใจล้มเหลวนะครับผมหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงต่างๆเหล่านี้ครับผมนะครับทำให้เราเจอกับปัญหาเหล่านี้ได้จากการที่เรากินเนื้อแดงเป็นหลักและเนิ่นนานหลายๆปีติดต่อกันครับผมดังนั้นครับผมข้อสรุปในคลิปนี้ครับก็คือการที่เรานำเนื้อแดงมาสอดแทรกอยู่ในตัวของไดเอทของเราครับผมนะครับสามารถทำได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณกินเนื้อแดงเป็นหลักอันนี้คือค่อนข้างน่ากลัวถึงแม้ว่ามันจะมี property ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่มากกว่าตัวของเนื้อสัตว์สีขาวก็ตามครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมการทานเนื้อแดงเป็นหลักนะครับอาจจะทำให้คุณเจอปัญหาในภายภาคหน้าได้อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพได้นะครับผมเกี่ยวเรื่องของหัวใจนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอย่างฉลาดครับผมนะครับบางทีอาจจะเอามาสอดแทรกอยู่ในตัวของไดเอทของเราก็ได้ครับผมอาจจะกินวันละครั้งนะครับผมหรือ สองสาม วันครั้งสอดแทรกเข้ามาแก้เบื่อไงบางทีเรากินแต่ไก่ใช่ไหมแม่งโคตรเซ็งเลยแบบบางทีกินแต่ไก่ก็เบื่อหน้าไก่แล้วก็สลับมาเป็นเนื้อหมูบ้างเนื้อวัวบ้างเนื้อแพะเนื้อแกะบ้างครับผมนะครับสลับสลับสลับกันไปครับผมนะครับแต่ไม่บ่อยจนเกินไปก็จะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันแก้เบื่อได้แล้วก็ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้จริงๆแล้วในวันที่เราพักครับผมนะครับการทานเนื้อสัตว์สีแดงเป็นอะไรที่โอเคเนื่องจากว่ามันช่วยทำให้เราสามารถฟื้นตัวได้ดีและสามารถทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อในช่วงที่เราพักได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับผมนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการทานเนื้อสัตว์สีแดงมีประโยชน์ของมันอยู่แต่ว่าถ้าเกิดคุณกินมากเกินไปก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรนะครับผมหลายๆคนนะครับเป็นสายแบบบุฟเฟ่ก็จะไปกินแต่เนื้อหมูเนื้อวัวกันอย่างเดียวเลยครับผมกินทุกวันนะครับต้องบอกก่อนว่าสายบิ้วกล้ามเนี่ยครับผมสายสร้างกล้ามเนี่ยก็จะชอบกินบุฟเฟ่กันเป็นประจำนะครับผมสัปดาห์ละ สองสาม ครั้งอะไรประมาณนี้เนอะนะครับแต่การทานเนื้อแดงมากเป็นประจำหลายๆปีติดต่อกันอันนี้คือน่ากลัวนะเว้ยอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันน่ากลัวจริงครับผมถึงแม้ว่าคุณจะออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ตามแต่ว่าตัวของไดเอทครับผมเราไม่มีวันที่จะเอาชนะการกินไม่ดีด้วยการออกกำลังกายได้ไม่มีทางครับผมครับ แต่การที่เราออกกำลังกายควบคู่กับการที่เรากินดีด้วยครับผมจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีและมีรูปร่างที่ดีส่งเสริมกันขึ้นไปอีกครับผมอันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมอยากจะขยายความให้นะอยากจะ emphasize ให้นะครับว่าคุณ ต้องย้อนดูถึงไดเอทของคุณว่าอะไรที่มันมีประโยชน์ก็สอดแทรกเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดีครับผมนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับผมว่าตัวของเนื้อแดงสามารถทานได้แต่ว่าเอามาช็อกโปรแกรมหรือว่าเอามาสอดแทรกในตัวของไดเอทของคุณเนี่ยจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ